เมื่อเรามาตั้งแคมป์ในป่า แต่โชคร้ายคือเราหาทางออกจากป่าแห่งนี้ไม่ได้ เพราะป่าที่นี่มันไม่ปกติ สิ่งที่เราต้องทำคือเอาชีวิตรอดให้ได้ใน เจ็ด วัน แล้วรอให้คนมาช่วย ครั้งนี้เราจะรอดออกไปได้ไหม กดไลค์แล้วไปดูกัน อะไรเนี่ย อยู่ดีๆชวนเรามาเที่ยวป่าทำไมอ่ะทำไมต้องชวนเรามาเที่ยวป่าด้วยอ่ะไปเที่ยวทะเลไม่ได้หรอ
ก็วันนี้มันเป็นวันหยุดไงมันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
ปกติเราก็ชอบไปเที่ยวทะเลกันนะทำไมต้องมาเที่ยวป่าด้วยอ่ะ โอ้โหพี่รัน
ก็หน้าฝนนะดิตอนเนี้ยเราก็ต้องพาเธอมาป่าอยู่แล้วป่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจงคิดว่าไปตั้งแคมป์กันเถอะ รู้สึกเหนียวเหนอะหนะตัว ขอไปตั้งแคมป์แล้วก็จุดจุดไฟดีกว่า ป่ะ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 
ได้เลย
โอ้โห เนี่ยนะเหรอ เต็นท์ที่พี่รันบอกว่ามันจะสะดวกสบายอ่ะโอ้
นี่ไงก็คือเต็นท์ไงเต็นท์แล้วเขาเช่ามาเนี่ย
โอ้ ไหนดูดิ ในกล่องนี้มีอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยอ้าวก็เขาเช่ามาไงมันก็ต้องเอาไว้ให้เราเก็บของหรือเปล่าเผื่อเราพกกระทงกระทะอะไรอย่างเงี้ยมาแคมปิ้งไง
แต่เรามีแต่ขวานเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราออกไปตัดไม้กันดีกว่า
พาไปหาฟืน
ฮึบ โอ้ อุ๊ย อะไรอะ ทำไมมันมีลูกกระตาอะไรใครอยู่ตรงเนี้ย หวัดดีฮะ เฮ้ย เขาพูดอะไรไม่รู้อ่ะเซบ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 โอ้ เขาเป็นคนขายของ รู้สึกว่าเขาบอกว่าสามเหืรียญจะแลกเป็นเนื้อดิบได้
อ ม
อ๋อ ก็คือเราต้องแลกของใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าการที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดในป่านะคะทุกคนก็คือเราจะต้องตัดไม้ก่อนเพื่อเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็มาทำเป็นฟืนนั่นเองค่ะ
จะไป
ตอนกลางคืนน่าจะหนาวน่าดูเลยอะ ทำไมเราต้องคาบหอกด้วยอะ
อ่า
อุ้ยฝนตก
เอาไว้ล่ากวางหรือเปล่าเรามาแบบ feel ป่าเขาไง
อ๋อ แล้วก็ต้องคาบหอกด้วยสินะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีคู่มือการเดินป่าอยู่ในเต็นท์นะพี่ดามาดูซิ
ไหนไหนไปดูกันนะ
ไหน หนังสือเล่มนี้จะสอนคุณเกี่ยวกับพื้นฐานการเอาชีวิตรอดในป่า หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากหรือต้องการความช่วยเหลือ ลองอ่านเล่มนี้ดู คุณไม่สามารถกางเต็นท์และเอาชีวิตรอดได้ตลอดเวลาที่คุณอยู่ในเต็นท์หรอก
โอ้
สิ่งที่คุณต้องทำคือตัดต้นไม้ มันคือวิธีที่ดีที่สุดในการหาไม้ แล้วก็หาหินซะ รวบรวมหินให้ได้ แล้วก็จัดการกับทรัพยากรต่างๆให้ดี หรือมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในป่านี้อ่ะ มันมีตอนกลางคืนด้วย
หึ
เขาบอกว่าในตอนกลางคืนในป่านี้จะโหดร้ายมากๆ ไม่แนะนำให้ออกจากฐานทัพหรือออกผจญภัยไปเด็ดขาด โปรดระวังตัว พกอาวุธติดตัวเอาไว้เสมอ หอกคือสิ่งที่ดีที่สุด ขวานกับจอบก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันในยามคับขัน เฮ้ย มันมีใครมาแกล้งเราหรือเปล่าอ่ะ เขาทิ้งอะไรให้เราดูแบบน่ากลัวอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้เหมือนจะห่างไกลจากสังคมมากๆ ดังนั้นเราจะต้องค้นหาแล้วก็ซ่อมแซมเสาส่งสัญญาณวิทยุที่อยู่ใกล้เคียง หลังจากซ่อมแซมแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน่วยกู้ภัยจะมีที่จอด ฮะ นี่เราติดป่าเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการอยู่ในป่านี้คือ อย่าตาย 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 อุ้ยน่ากลัว เออพี่รัน เออจริงด้วยอะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อะไรอะ
เขาอะเดินไปตัดไม้ไปใช่ไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพาไปดู
อะไรมันมืดแล้วนะเขาบอกว่ามืดแล้วเราห้ามออกจากฐานทัพอะไม่งั้นมันจะอันตรายมากนะ
ไม่อันตรายหรอกมีเขาอยู่ทั้งคน
อุ๊ยอะไรสีแดงๆอุ๊ยอุ๊ยตกใจอะ
นี่เนี่ยเราเอ้ยอะไรเนี่ยขึ้นไปดูหน่อยสิ
โอ้อย่าบอกนะว่านี่มันคือเสาส่งสัญญาณวิทยุที่เขาบอกมา
ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะก็เพิ่งเคยมาด้วยกันนี่แหละเอ๊ะ
โอ้
จริงด้วยเขาบอกให้เรา install radio เดี๋ยวนะลองกดสิฮะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่แจงเห็นรอบๆไหม
เราไม่มีชีฟอะ เห็นดิรอบๆไม่มีอะไรเลย
มันมีกำแพงเห็นไหม
มีแต่ป่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะต้องรีบหาคนมาช่วยเราให้ได้นะพี่รันเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่น่ารอดอะเดี๋ยวนะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างพี่รันมีคนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยรีบลงไปก่อน
มามาพี่รันลงมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเอ้ยไม่ใช่ละ
ทำไมอะ
ไม่ใช่ละ
เกิดอะไรขึ้น
มัน มันมันทำร้ายร่างกาย
คุณครับ ฮะใช่เหรอ
ใช่
เนื้อมนุษย์ฉันจะกินเนื้อพวกแก
สู้กัน
เฮ้ยพี่รัน
มาดิ มาดิเฮ้ยอะไรอีก
เฮ้ย
มีข้างหลังข้างหน้า
เฮ้ยพี่รันกลับแคมป์ก่อนกลับแคมป์ก่อน เฮ้ยป่านี้มันบ้าอะไรเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าชัดๆมันมีจริงด้วยเหรอเราฆ่ากวางกินก่อนละกัน
โอ้ ย
เอากินเลยไง ไม่ต้องทำให้มันสุกเลย
แซ่บเลยอะ
ว้ายว้ายพี่รันช่วยด้วย
อะไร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 
เฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
มันมีกวาง
อุ้ย โดนสู้มามาดิ
เมื่อกี้เราเพิ่งฆ่ากวางและไอ้กวางตัวนี้มันก็ออกมา
เราคือนักสู้
อย่าบอกนะว่า อะไรก็ตามแต่ที่ตายในป่านี้มันจะลุกขึ้นมาในตอนกลางคืนน่ะ
หุยงั้นงั้นเราไม่ฆ่ากวางแล้ว
ฆ่าเหอะเราไม่มีอะไรกินนะแต่ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะคิดว่าก็ คงปลอดภัยแล้วหรอมั้งเพราะว่าตามคู่มือเขาบอกว่าตอนกลางคืนนะมันอันตรายมากๆแต่ว่าตอนเช้าอ่ะรู้สึกว่ามันจะปกติเหมือนเดิมนะสิ่งที่คราฟได้ตอนนี้ก็คือจะมีพวกอุ้ยมีขวานอัปเกรดแล้วก็มียาฮิวอุ้ยแต่ยาฮิวแพงมากนะนี่มีเบ็ดตกปลาด้วยแล้วก็ ในโซนของการสร้างก็คือเขาบอกว่าเราจะต้องสร้างบ้านเพื่อหาที่อยู่อาศัยนะพี่รันนี่เรานี่ไง helipad
อืม
อันนี้เนี่ยน่าจะเอาไว้ให้ฮอจอดนะแล้วก็จะมี makeshift radio ที่เราจะต้องเอาไปใส่ในเสาสัญญาณวิทยุ
อือหือ
ใช้ไม้แปดหินสิบเหรียญอีกสิบหาเยอะเลยอะ
โคตรเยอะ
ในป่านี้เนี่ยมันจะมีคนทิ้งกล่องอะไรบางอย่างไว้นะเพราะฉะนั้นไอ้กล่องนี้แหละน่าจะประทังชีวิตเราได้ดีที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องหาเราแค่เดินเจอกล่องเราก็ใช้ได้เลยอ้าวแล้วเรากินไปแล้วด้วยเนื้อกวางสุดแซ่บกินแบบจุ
อืม
กินแบบสดๆไม่ต้องย่างกันเลยทีเดียว มันกดเพลินไปหน่อยเนาะจวดเลยมันแค่กดเพลินน่ะ
กินจวดเลยเหรอ
นี่นี่นี่เจอกล่องอีกกล่องนึงแล้วเปิดมาได้เป็นวิมันฝรั่งได้มันฝรั่งมาหนึ่งหัว โอ้ย ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีทางรอดให้เราแค่ทางเดียว อยากออกไปกินพิซซ่าแล้วเนี่ย อยากกินส้มตำ อยากกินซอยจุ อยากกินไก่ย่างด้วย
โอ้ย งั้นเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพาไปเลย
เอาให้ออกให้ได้ก่อนตอนเนี้ย <chuckles>
เฮ้ยเหมือนเหมือนพระอาทิตย์จะตกแล้ว
ฮะ ใช่หรอ
เราต้องเจอกวางมันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
พี่รัน ถ้าอย่างนั้น แจงจะพยายามสร้างบ้านแล้วกันนะ ดูสิเออ
ได้
การสร้างบ้านเหรอ เราจะต้องมีวอลทั้งหมดสี่อันก่อนแล้วกัน ไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉันขุดหินให้
โอเค งั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เอาต้นไม้เกิดอีก มางอกอะไรตรงนี้ล่ะ พี่รัน ไม่มีเสียงอะไรกระซิบมาไม่รู้อะ
ไม่เธอกินเบอร์รี่หรือเปล่าเบอร์เมาเบอร์รี่หรือเปล่า
เบอร์รี่กินแล้วเมาด้วยเหรอ
อ้าวเบอร์รี่พิษไง
มีด้วยเหรอ
เธอไม่เคยดูแบบคลิปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค สงสัยเราไม่รู้เรื่องเองอะ
อืม
โอเค
เราดูบ่อยนะ
สร้างบ้านไป
ก่อนที่เราจะมาเนี่ย
อืม สุดยอด มีหน้าล่ะ พาเรามาโถเอ้ย เออ เหมือนจะมีควันอะไรแปลกๆมาอยู่แถวบ้านเราอะพี่รัน
ใช่แล้วก็เห็นมีคนกำลังวิ่งมา
เนาะ เราจะจัดการมันได้ไหมอะ
นี่
ว้าย
เออเออ
มันจะกินเนื้อแจ๊พี่รัน
กำลังช่วยให้อยู่เออ
โอเค
ตาย
เราจะเอาประตูอะ มีประตูอีกอันนึงไหมอะ อยากได้ประตูอะ
มีเดี๋ยวทำให้เลย
เอาออกได้ หุ้ย มันมีคนมาอีกแล้ว
แล้วแล้วเราไม่ทำหลังคาหน่อยเหรอ
มันจะเห็นเราไหมน่ะเฮ้ย แต่ว่าหน้าตามันยิ้มนะพี่ลาคนเนี้ย หน้าตามันดูเป็นมิตรอะว้าย
มีความสุขไง
มันไม่ใช่ยิ้มแบบนั้นแหละ มันยิ้มคนละแบบ เมื่อกี้มันเห็นอีกอย่างหนึ่ง พอมันยิ้มมันยิ้มอีกอย่างหนึ่ง
เอ้าเออ
ตายซะ
ตายไงมันโดนมันโดนเราสะสมประสบการณ์การเดินป่ามาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปี
เออ อืม สุดยอดมันมาอีกแล้วนั่นน่ะ เอาดิ
อืมอืม
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  อุ้ยมันกัดเจ็บนะเนี่ย
โดนมันโดนกินกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อเดี๋ยวเอาเอาเนื้อเอาเนื้อใส่กล่องให้
แต่จริงๆแล้วอะ แจงจะบอกว่าเหมือนพวกมันน่ะ ตายมาอยู่ในป่านี้นานแล้วนะ แล้วเป็นวิญญาณที่คอยตามอาฆาตแค้นพวกเราอยู่อะ เพราะว่ามันน่าจะหาตัวตายตัวแทน แล้วมันก็จะไปเกิดใหม่ไง
จริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนไง
อ๋อ น่าจะเช้าแล้วล่ะ เฮ้ย ใครมันมากระซิบข้างหลัง ข้างๆหูแจงไม่รู้ว่า มันอยู่ข้างหลังแจงอะ จะพยายามสร้างบ้านแบบสองอัน เพราะว่าพี่รันจะได้ไปอยู่บ้านของตัวเอง จะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนบ้านแจง
ไม่เอา เขาอยู่พี่แจงแล้วใครช่วยเหลือพี่แจงตอนกลางคืนอ่ะถามจริงๆเลย
ไม่เป็นไรแจงแจงช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้โหดูดิโคตรใจร้ายอะ
<laughs> ได้อันนี้เอาไว้ทุบบ้าน ถ้าอย่างนั้นเราทุบอันนี้ออกดีกว่า หนึ่งอัน โอเค เพื่อที่จะทำให้บ้านมันใหญ่โตขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือต้องมีกำแพงอีกอันนึง งั้นประตูบ้านเราเอาแบบฝั่งเดียวดีกว่าเนาะ
ได้แต่เราไม่ทำหลังคาหรอมันกระโดดเข้าได้นะ
โอเค เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆก่อน กำลังจะพยายามทำอยู่นี่ มันใช้ของเยอะนะ พี่รันทำหลังคาซีรูฟอะ
A few moments later.
เราใกล้ละ เราใกล้จะสำเร็จละกับหลังคาของเรา มันวางยาววางเย็นแท้ เสร็จแล้ว บ้านเราเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในบ้านเนี่ยมันจะไม่มีไฟก็ตามแต่ มันค่อนข้างที่จะมืดอยู่นะคะ แต่ว่าออกไปหาไฟดีกว่า ไหนดูสิ คราฟไฟได้ไหม อืม มีทอชใช้ไม้สาม โอเค นี่ is โอ้ สว่างขึ้นเยอะ พี่รัน แต่ว่าเราต้องคราฟเป็น helipad ด้วยอะ helipad ก็คือที่ที่แบบว่าเขาจะต้องเอาเฮลิคอปเตอร์มาจอดตรงนั้นนะ
อือฮึ
ไม่งั้นหน่วยกู้ภัยอาจจะจอดไม่ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะ craft helipad อะ เราต้องมีอันนี้ก่อน ตัวส่งสัญญาณวิทยุ
อันไหน
ตอนนี้เจมีเหรียญสี่แล้ว
อ่าใช่อันนี้ไหม Telepad เนี่ย
ไหน เออใช่
โอเค
<laughs> ไปทำมันตอนไหนอะทำไมไวจังอะ
เอาก็ลูกผู้ชายไง
เฮ้ย โคตรไวอะ ทุบทิ้งได้ไหม อันนี้คือไวเกินไง
ขุดจนมือเปื่อยเลยล่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเก็บเหรียญสิบเหรียญ เดี๋ยวแจงหาเหรียญเองแล้วกัน เดี๋ยวรอมันสว่างก่อน ถ้าสว่างเมื่อไหร่ เดี๋ยวแจงจะพยายามเดินออกหาเหรียญตามกล่อง เพื่อที่จะเอาเหรียญมาคราฟ
ได้ ต้องคราฟอะไร
เออ ตัวส่งสัญญาณวิทยุไง ทุกคนคะ เราจะต้องรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่รายล้อมของเราอ่ะ มันน่าจะเป็นกำแพงนะ ตอนที่เราเดินเข้ามาในป่าเนี่ย พูดตรงๆเลยว่าเราไม่เจอกำแพงเลย แต่พอเราเข้ามาปุ๊บเรากลับหาทางออกไม่ได้ แล้วพอหาทางออกไม่ได้เราก็ต้องเรียกหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ เพราะว่าน่าจะมีแค่ฮออย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ รู้งี้นะเราน่าจะเชื่อคนที่เขาเตือนเราก่อนเข้ามานะว่าป่าที่เนี่ยมันอันตรายอ่ะ ไอเราก็คิดว่าตัวเองมันเก่งเท่เจ๋งซะด้วยดิ เป็นไงล่ะ จะเอาชีวิตไม่รอดกันละ เฮ้ย มันมืดไวจังอะ
มันเริ่มแบบใกล้เข้าวันที่ไอ้นี่หรือเปล่าวันที่ห้าหรือเปล่า
เรามีเวลาเหลือแค่สองวันเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยป่าแห่งนี้มันน่าจะกลืนกินเราไปเลย แล้วเราก็จะหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้ เราอยู่ที่นี่ได้แค่เจ็ดวัน โอ้โห ไม่น่าเลยเรา ทีหลังไปเที่ยวทะเลดีกว่ามั้งนี่ ขอให้กล่องนี้มีเหรียญด้วยเถอะ เฮ้ย ครบแล้วพี่รัน จะได้ครบแล้ว
ไปดิ
โอเค กำลังกลับบ้าน วิ่งเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเราน่าจะเก็บของได้ครบหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะไปสร้างเป็นตัวส่งสัญญาณวิทยุ มา แจงสร้างเอง ฮึบ ครับ โอเคเรียบร้อย พาพี่รัน พี่รันไปเร็วไปเร็วไปเร็วก่อนที่มันจะมืด เราจะต้องไปให้เร็วที่สุด
ไปดิไปดิไป
โอ้ ขอเถอะ ขอให้เขามารับเราได้เถอะ
ถูกทางหรือเปล่า
ถูกถูกทางนี้ทางนี้จำได้ นี่เลยขึ้นมา
เห็นไฟไหมเห็นไฟไหม
เห็นเห็นเห็น เอาจริงๆก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ มันลมมันแรงแรงอ่ะ
อ่ะ
ปึ๊บ
ติดไฟแล้วเฮ้ยแล้วเขาขี่หลังอยู่
เรียบร้อย ตอนนี้เราพยายามส่งสัญญาณไปบอกเขาแล้วนะคะ เออ ด้วยการส่งรหัสมอสอะ ตึ๊ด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  แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะตอบรับเราได้หรือเปล่าอ่ะพี่รัน
อุ้ยถ้างั้นเราทำยังไงเราจะอยู่บนนี้ตลอดไปหรือเปล่า
คิดว่าเราน่าจะต้องอยู่ให้ครบเจ็ดวันน่ะ เขาคงจะมารับเราอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้มีแค่การรอการช่วยเหลืออย่างเดียวเท่านั้นน่ะ ตอนนี้มันมืดแล้วนะ มันจะมีตัวอะไรมากินเราไหมเนี่ย
เขาก็สบายอ่ะดูดิกำลังฝึกวิทยายุทธอ่ะ
เราไม่เหยียบหัวเราเพื่อ
<chuckles> เขาฝึกวิทยายุทธอยู่น้ำ
<laughs> จะไม่ลงด้วยเอาดิ
ก็อยู่กันตรงนี้กันไปเลย
ลงไป
ว่า ตัวเขาอย่างเบาอ่ะ
<laughs>
เขาเรียกว่าวิชาตัวเบา
<laughs> อย่าพี่รัน เฮ้ยแจงฝึกวิชาตัวเบาอะตัวแจงโคตรเบาอะ <laughs> ลงไปเร็วๆ
อ่า โอ้โหเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหมาจริง
<laughs> วิทยายุทธไม่ใช่หรอ เก่งนักเก่งหนาเอาดิ
ไม่ไม่ไม่ได้ฝึกวิชาผี
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นวันที่สี่แล้ว เราน่าจะต้องใช้เวลาอยู่ในป่าแห่งนี้ ให้ครบทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ แล้วอีกสามวันเนี่ย เขาจะมีคนมารับเรา เรามั้ง ตอนแรกจะพูดว่าแน่นอน แต่พูดว่าเรามั้งละกัน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรอการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็น่าจะต้องเตรียมพวกอุปกรณ์อะไรให้พร้อมนะคะ แล้วต้องเคลียร์ helipad ให้เรียบร้อย พี่รายมีคนทุบบ้านเรา กวางไอ้กวาง ออกไป
ใช่ใช่
เฮ้ย เช้าแล้วนี่ แจงครับเป็นอันนี้ดีกว่า spike trap นี่ มาแจงช่วย เออ นั่นแหละ วางไว้เลยพี่รัน
อืมมันทำอะไรเราไม่ได้
ไม่ให้มันเข้ามาใกล้บ้านเราได้
แล้วเราโดนไหมเฮ้ยเราไม่โดนด้วย
ไม่โดนไม่โดน
จัดให้
นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้ รู้สึกว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เราน่าจะทำได้แค่รอรับการช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะทุกคน อืม โอเค ไม่เป็นไร เราหาอาหารกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ากับดักของเราอะตอนกลางคืนมันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า แล้วไอ้กวางนั้นมันจะเจ็บขนาดไหน มันจะตายไหม ถ้ามันเดินผ่านกับดักเราเยอะๆ อุ้ยพี่ลานพี่ลานมันมีมันมีไอ้เวนดิโก้มาอีกแล้ว เอาสิ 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 จะทำอะไรบ้านฉัน โดนไปดิ โดนกับดักไปดิ เออ มันโดนมันโดน
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
มันโดนกับดักกันหมดเลย มาดิ ขึ้นมาดิ มา มา ก็ลองดู ก็ลองดู มา เออ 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 สมหน้า ใครทุบอีกใครทุบอีก
มันทำอะไรไม่
เออ นั่นแหละพี่ลาวางไว้
มันโดนรัวๆเลยอะ
วางไว้นั่นแหละ โอ้โห บ้านเราโคตรเถื่อนอะนี่โดนกับดักไป เออ ลดไปทีละสิบ ลดไปทีละสิบ เจ็บไปดิ เจ็บ เจ็บ เจ็บปะ เจ็บมากปะ
เอาดีมาหน่อยมาหน่อยอยากเจ็บตัวมาหน่อย
<laughs> น่าจะเสร็จแล้ว ทุกคนคะ อันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันที่เจ็ด น่าจะมีคนมาช่วยเราได้แล้วแหละ อุ้ยหิวอีก โอ้ย เกือบตาย
อืมเราต้องหาเบอร์ลงเบอร์รี่กินในป่าประทังชีวิตเนี่ย
เราจะสร้างโต๊ะด้วย เอาไว้เป็นโต๊ะประชุม ประชุมตรงนี้แล้วกัน หน้าบ้าน yes แต่แล้วบ้านแสนสุข เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องไว้ในบ้านด้วยนะคะ
โอ
เพราะว่ากันไอ้พว้กผีสางอะไรพวกนี้มันจะมาขโมยของของเรา
แต่คืนนี้เหมือนปีศาจมันไม่โผล่มาเลยอะ
แล้วก็คราฟไฟไว้ด้วยนี่ เฮ้ย ตอนนี้มันยังไม่ตอนกลางคืนนะดิ มันยังไม่มืดเลยเห็นปะ แต่มันแค่ใกล้มืด
อืม
รอดูดิว่าถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนแล้วไอ้พวกปีศาจมันจะสามารถเดินมาฆ่าเราที่บ้านได้หรือเปล่า
อ๋อก็ว่ามันไม่มา
แต่เสียดายนะเกมนี้ยังไม่มีอาวุธระยะไกลเนาะ มี มีแต่แบบให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออมีแต่แบบโรบัก
เฮ้ยมืดแล้ว มืดแล้ว เออ และคืนนี้คือคืนวันที่หก
มา
ในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญน่าจะเป็นคืนที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมา กับดักโคตรโหดอ่ะ มันตายเลย
เฮ้ยทีเดียวเลยเหรอ
มันเข้ามาไม่ได้เลยดูดิดูดิ ใช่ทีเดียวเลยดู
โอ้โหจบแล้วตอนเนี้ย
ฉันจะจัดการพวกแกให้ได้
โดนเราเล่นงาน
มันไม่รอดจริงๆ มันโดน spike trap ของเราไปนี่ก็คือแบบว่า ไม่ไม่มีอะไรช่วยดูนี่นี่นี่ไอ้วิญญาณนั่นมา
โดนเราเล่นงานเนี่ย
มาดิมา มาดิไอ้วิญญาณ มา ได้เจอ เดี๋ยวได้เจอ มา
ฉันอยากกินเนื้อแก
มันไม่รอดหรอกจริงๆ ตายหมดอะโคตรโหดอะตอนเนี้ย มาเลย อีกสักพักนึงเนี่ย เราก็น่าจะได้ออกจากที่นี่แล้ว แต่สิ่งที่พี่รันทำคืออะไรอะ
กำลังเขาจะกระโดดขึ้นฮอไปเลยทีเดียว
ฮอ ฮอมันจอดอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปดูที่ข้างบนอะโอ้โห
อยากขึ้นมาแล้วสิเฮ้ยแต่เขาคิดว่าเขา
พี่รัน เคยโดน jump scare ไหม
น่าจะออก ก็อย่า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 
ทำไมอะ
มันน่ากลัวน่ะ
เฮ้ย สว่างแล้ว มีฮอไหม เฮ้ย มันได้ยินเสียง
ไม่
ฮอมา พี่รัน
อุ้ยไหนทางไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทางไหนฮอ
มันมาแล้ว
ไหนฮอขึ้นไปดูที่สูงต้องขึ้นไปดูที่สูง
ได้ยินเสียงอยู่นะ
แต่เราเห็น
เราอยู่นี่ เราอยู่ทางนี้
ตรงนี้
เราอยู่นี่ วู้
อยู่ไหนเฮ้ยมาแล้วเขามาจากทางไหนน่ะ
มาแล้วไปเร็ว ไปเร็ว รายงานสถานที่ ตอนนี้พวกเรามาถึงแล้ว โปรดทราบ ขึ้นฮอมาได้เลย
แรงแรง
รู้เรื่องเลยอ่ะไปแล้วดีกว่า
ทางไหนอะ
ขึ้นมาเร็วๆ ในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถออกไปจากป่านรกแห่งนี้ได้นะคะทุกคน เออ ไม่เอาอีกแล้วเที่ยวป่า ไม่เอาแล้ว อยากกลับบ้าน เราจะพาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย ไม่ต้องตกใจไป มาเจอเองไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ยฮะฮะ
ฮะ ทำไมทุกอย่างมันสกปรกขนาดเนี้ย ฮะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ
เขาพาเราไปที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ แล้วคนอื่นๆหายไปไหนกันหมดอ่ะ ไม่เหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะ บางทีฉันคิดว่าการอยู่ในป่าอาจจะดีที่สุดก็ได้นะ ทำไมทุกอย่างมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ และในที่สุดนะคะทุกคนเราสองคนก็สามารถออกไปจากป่าอาถรรพ์ป่านรกแห่งนั้นได้นะคะ ที่ที่ทุกอย่างไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่จบชีวิตลงที่นั่นตอนกลางคืนมันจะออกมาไล่ล่าเรา มันน่ากลัวมากเลยนะ แต่เอาจริงๆอ่ะกับดักพี่รันอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถใช้ชีวิตรอดอย่างปลอดภัยได้ อีกอย่างหนึ่งในเมืองที่เราไปเจอตอนสุดท้ายเนี่ยไม่โอเลยอะสกปรกมาก บางทีการติดอยู่ที่นั่นน่ะมันอาจจะเป็นแบบอะไรที่ดีก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าเราสามารถแบบใช้ชีวิตนั่นได้แล้วไง
ใช่ แล้วมันไม่มีอะไรกินด้วยในเมืองอ่ะ
อืม จริง ใครคนอื่นเขาก็หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่า เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ เวลาที่จะลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย